เสียงท่ออาคาเล้าๆนะท่านผู้ชม โอ้ผมเซลฟุกจัดให้นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Xmax 300 ปี 2019 นะ คันนี้ก็แต่งเป็นชุดสีเทาฟอร์ซ่านะครับ ลงล้อม่วงธานอสนะท่านผู้ชม อ่ะ ชมรอบคันก่อนเลยมา สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่ะ มาดูของแต่งกันหน่อยดีกว่า คันนี้บอกเลยของแต่งท่วมๆนะ ปลอกแฮนด์นะครับของเดโทน่านะ แล้วก็ไล่กระจกนะครับ สวยๆนะ ชิวหน้าสีฟ้านะครับของไฮบริดนะ ไล่น็อตเลดคันนี้ไล่น็อตเลดมาทั้งคันเลยนะท่านผู้ชม สีเทาสวยๆนะครับ ชุดหน้านะ นี่เลย ปั๊มหน้านะครับ Brembo นะครับ พร้อมสายถักนะปลดไวนะครับ จานซันสตาร์นะ หมุดน้ำเงินนะ สวยๆนะครับ ด้านข้างนะ ใสๆ clean นะครับ คันนี้นี่เลย คอของกู่มหาชัยนะครับ ไทเท แล้วก็ปลายอาคาแท้ตรงรุ่น X-Max นะ ไล่พวกสายถักนะครับ สวยๆนะอันนี้เลยปั๊มหลังก็ยังเป็น Brembo นะท่านผู้ชมบอกแล้วคันนี้แต่งเต็มจัดๆนะ โช้คหลัง Öhlins นะครับ แท้นะครับ ผมบอกเลยทั้งคันแท้หมดทุกจุดนะ อ่ะ ดูฝั่งแท้งมันดีกว่า ฝั่งแท้งก็แต่งมาเหมือนกันนะ ครอบแข้งนะครับ สวยๆ ตาโลโก้ Brembo นะ แล้วก็นี่ครอบตรงนี้นะครับ งาน CNC นะท่านผู้ชม สวยๆ ครับ เบาะปาดเรียบร้อยนะท่านผู้ชม มาดูใต้เบาะกันหน่อยดีกว่า คันนี้ก็ทำดูดสดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆ มาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะ คันนี้วิ่งโคตรน้อยสภาพแม่งป้ายแดงจัดคันนี้ วิ่งแค่ 5,000 กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม สวยๆนะครับ สำหรับใครนะที่สนใจเจ้า Xmax คันนี้นะ ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือใครอยากติดตามนะรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้าน ติดตามได้ที่เพจเรานะครับ เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ตรงปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครที่เข้ามาหน้าร้านเนี่ยก็สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม แล้วก็ช่วงต้นคลิปนะที่บอกไปสำหรับลูกค้านะครับที่กดไลค์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางนะ แคปหน้าจอนะครับ ส่งมาที่แชทเรานะ เรามีส่วนลดให้พิเศษถึง 2,000 บาทนะครับ ในการช่วยซับดาวนะท่านผู้ชม ใครกำลังมองหารถสภาพนางฟ้าแบบนี้นะ แต่งทรงซิ่งอย่างนี้นะ มันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะท่านผู้ชม PK Superbike Nonthaburi นะครับสำหรับวันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถคันหน้า สวัสดีครับ